สวัสดีนะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้จะชวนมาคุยเกี่ยวกับเรื่องคอลลาเจนกันนะคะ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยยังรู้สึกกังวลเนาะเกี่ยวกับเรื่องของการจะกินคอลลาเจนหรือจะไม่กิน คอลลาเจนมันคืออะไรมันจำเป็นไหม เออแล้วถ้ากินจะเป็นยังไงถ้าไม่กินจะเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะคะ อ่าก่อนอื่นเข้ามาแล้วเนะรบกวน แชร์ให้เนะนิดนึงนะ นั่งตากกลางแดด <laughs> แสงแดดแดดที่นี่แรงมากเลยทุกคนแดดที่บ้านเนะนะ ให้ความรู้เรื่องคอลลาเจนเนาะ คอลาคอลลาเจนอ่า คอลลาเจนที่ดีเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะดูว่าเราจะต้อง เราจะต้องเลือกยังไงนะคะทุกคนซึ่งเนะจะขอสารภาพเลยนะเดี๋ยว แชร์อ่า
ก่อนอื่นเข้ามาแล้วเนะรบกวน
โอเคที่ขอสารภาพก็คือว่าเนะเนี่ย จะต้องรอยังไม่ได้ชงเพราะว่าเมื่อเช้าเนะชงเนะจะทำคลิปแล้วเนะก็ชงไปแล้วสองซองนะ แล้วเนะก็เลยอยากจะกินแต่ก็ต้องรอก่อนเพราะว่า เพราะว่าเดี๋ยวมันไม่ได้ไลฟ์เนาะแล้วถ้าเราชงไปแล้วอย่างเงี้ยเราก็ไม่อยากกินไปเยอะกว่านี้ที่ไม่อยากกินเยอะเนี่ยไม่ใช่ว่ามันกินเยอะไม่ได้นะทุกคนมันก็ มันก็สิ้นเปลืองอะเนาะมันกินหลายซองบางวันนี้ก็กินหกซองนะ มันก็ดูจะสิ้นเปลืองเกินไปเดี๋ยวจะมาบอกว่าเรากินแค่ไหนจะพอดีพอดีแล้วก็ได้ผลด้วยนะคะ อ่าเดี๋ยวใครเข้ามาแล้วเนรบกวนแชร์ให้เนด้วยนะสำหรับใครที่ทานคอลลาเจนอยู่นะคะ คอลลาเจนยี่ห้อสีทองเนี้ย น้ำเขาก็จะเป็นสีนี้เนาะเดี๋ยวเราจะคุยเกี่ยวกับเรื่องของคอลลาเจนก่อนว่าคอลลาเจนเนี่ยมันคืออะไร นะคะ บางคนก็จะบอกว่าคอลลาเจนเนี่ยมันไม่ได้จำเป็นที่เราจะต้องกินเข้ามาหรอกเพราะว่าร่างกายเราสร้างได้เองอันนี้ไม่ผิดนะคะจริงๆแล้วร่างกายของเราเนี่ยสังเคราะห์คอลลาเจนได้เองเนาะความสามารถของเซลล์ของเราเนี่ย เซลล์เราเนี่ยมีความสามารถในการที่จะสังเคราะห์โปรตีนแล้วก็กลไกอัตโนมัติของร่างกายเนี่ย สร้างคอลลาเจนอยู่แล้วนะคะ แต่พอวันหนึ่งที่เราเริ่มอายุเยอะเนาะเริ่มอายุเยอะแล้วเราก็กินอาหารดูดซึมไม่ดีนะคะหรือบางคนเจ็บป่วยเงี้ยเนาะ ระบบของการที่เราจะนำอาหารเข้าสู่เซลล์เนี่ยมันไม่เหมือนแต่ก่อนนะคะมันก็จะ เริ่มที่จะ สารอาหารเข้าเซลล์ลำบากเนาะ แล้วการกำจัดพิษก็ลำบาก ทีเนี้ยพอเรากิน เรากินแบบเหมือนเดิมไม่ได้โดยปกติคอลลาเจนเนี่ยมันคืออนุพันธ์ของโปรตีนค่ะใครก็ตามที่กินโปรตีน เพียงพอเนาะคำว่าเพียงพอก็คือ ในยามที่ไม่ได้เจ็บป่วยอะไรนะทุกคน สมมุติว่าน้ำหนักห้าสิบไม่ได้ป่วยเป็นไตไม่ได้ป่วยเป็นมะเร็งเนาะ ควรจะกินโปรตีนให้ได้อย่างน้อยอ่ะห้าสิบกรัม ห้าสิบกรัมต่อน้ำหนักตัวสมมติว่าคนน้ำหนักห้าสิบก็ควรจะทานโปรตีนให้ได้ห้าสิบกรัมแล้วก็ไปเฉลี่ยเอาว่าเออเราอาจจะไปกินไข่ไข่มันก็เจ็ดกรัมใช่ไหมคะหรือบางคนกินถั่วอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องไปเฉลี่ยเอา สำหรับคนทั่วไป ที่ร่างกายปกติก็ได้โปรตีนจาก เวลาเรากินโปรตีนไปร่างกายก็จะเอาไปสังเคราะห์คอลลาเจนแต่ทีเนี้ยอย่างที่เนะกล่าวไปนะว่าถ้าเวลาที่ร่างกายของเราเริ่มอายุเยอะแล้วเราเนี่ยเป็นคนที่กินโปรตีนได้ไม่หลากหลายคำว่าไม่หลากหลายก็คือ โดยปกติคอลลาเจนมันมีอยู่ไหนทุกคนรู้ไหมหมายถึงว่าเวลาที่เราอยากจะเอาคอลลาเจนเนี่ยไปบำรุงร่างกายคอลลาเจนใน ในส่วนของสัตว์อะมันจะมีเยอะค่ะอย่างในส่วนของข้อต่อในส่วนของข้อที่เป็นข้อต่อพวก เนื้อสัตว์อะเนาะหรือว่าเป็นพวก คากิอะไรพวกนี้ค่ะคอลลาเจนมันจะอยู่ในส่วนนั้นหรือแม้แต่ในปลาอย่างเงี้ยค่ะแต่เราก็ต้องสกัด สกัดมาแล้วก็ได้กินนะเนาะทีเนี้ยบางทีเราก็ไม่สามารถกินแบบนั้นได้ อย่างบางคนเนี่ยไม่ไม่ชอบกินเนื้อสัตว์ไม่ชอบที่จะมากินเป็นชิ้นเป็นอันอะไรแบบเนี้ยและอีกอย่างหนึ่งเวลาที่เราอายุเยอะแล้วเรากินพวกโปรตีนที่มาจากเนื้อสัตว์อะค่ะการย่อยมันย่อยไม่เขาเรียกว่าสิ่งที่เหลือจากการย่อยอะมันจะเป็นของเสียตกค้างเนาะแล้วมันก็เลยทำให้ร่างกายที่บกพร่องอยู่แล้วอะค่ะไม่สามารถกำจัดของเสียนั้นได้เหมือนคนที่เป็นโรคไตอะแล้วเวลาไปกินเนื้อไปกินอาหารเนื้อสัตว์เนาะ เขาก็จะมีภาวะที่โปรตีนรั่วค่ะ เพราะว่าร่างกายเขาเริ่มเสื่อมตับมันเสื่อมตับเนี่ยจริงๆมีหน้าที่ที่จะกักเก็บโปรตีนอัลบูมินเอาไว้เนาะแต่ทีเนี้ยพอระบบมันเสื่อมมันก็เลยไม่สามารถกักเก็บได้ ไตมันอักเสบแบบนี้นะคะ อันนี้คือภาวะที่ร่างกายขาดสารอาหารนะทุกคนทีนี้พอเราจะมากินโปรตีนจริงๆแล้วมันมีโปรตีนในรูปแบบที่มันเป็นรูปแบบสกัดอย่างอันนี้พูดเรื่องคอลลาเจนก่อนเนาะคอลลาเจนมันคืออนุพันธ์ของโปรตีนนะทุกคนมันคือการเอาโปรตีนเนี่ยมาทำให้ย่อยให้เป็นหน่วยเล็กๆเล็กๆเล็กๆเนาะแล้วร่างกายเนี่ยไม่ต้องเอาไปเป็นภาระกระเพาะในการที่จะมาย่อยแล้วอะค่ะพอเรากินเข้าไปปุ๊บลำไส้เล็กก็ดูดซึมเอาไปใช้ได้เลย และวิธีการที่เราจะชัวร์ได้ยังไงว่า คอลลาเจนอันนั้นน่ะมันชัวร์หรือไม่ชัวร์ซึ่งปัจจุบันนี้ง่ายมากเลยนะคะก็คือเราก็ต้องดูเนาะว่าเขามีที่มาที่ไปหรือเปล่ามีอย.รับรองหรือเปล่าซึ่งคอลลาเจนในท้องตลาดมันเยอะมากแล้วแล้วอย่างที่เราเห็นเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคอลลาเจนที่ขายแบบ บางทีก็เราก็ไม่รู้แหล่งเราไม่รู้โรงงานไม่รู้ที่มาที่ไปแต่เขาก็จะเน้นว่าคอลลาเจนกินแล้วผิวขาวซึ่งมันก็จะเป็นสูตรที่เขาไปใส่สารบางอย่างทำให้ผิวขาวแต่วันนี้ถ้าเราอยากจะกินคอลลาเจนเพื่อให้มันปลอดภัยเนาะเราก็ต้องดูอะไรบ้างอันดับแรกเราต้องดูที่มาที่ไปก่อนว่าใครเป็นผู้ผลิตเนาะ แล้วก็ต้องดูด้วยว่าเขาได้รับอย.หรือเปล่าปลอดภัยหรือเปล่าเนี่ยสำคัญมากเลยค่ะ อันที่สองเวลาที่เราจะเลือกคอลลาเจน ก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนว่าปัจจุบันนี้คอลลาเจนมันจะมีสามชนิดเนาะและในปัจจุบันคอลลาเจนที่ ที่เขานิยมที่จะทำกันเพื่อตอบโจทย์ผู้บริโภคก็คือว่าเขาจะเอาคอลลาเจนทั้งสามชนิดนี้มารวมอยู่ในซองเดียวกันแต่ก่อนนั้นถ้าใครเป็นสายสายอาหารเสริมเนาะทุกคนจะรู้ว่าคอลลาเจนเนี่ยมันมีหลายเกรดหลายยี่ห้อซึ่งตัวนี้เองนะอันเนี้ย เล่าให้ทุกคนฟังตัวนี้เนี่ยเป็นคนที่เลือกคอลลาเจนที่ยี่ห้อที่แบบ เกรดบริสุทธิ์สูงสุดพรีเมียมสุดๆซึ่งราคามันก็จะสูงเนาะแต่ก่อนนั้นน่ะมันจะไม่มีแบบทำให้เรากินอร่อยแบบนี้ค่ะรสชาติมันก็จะเป็นจืดๆมีอยู่ยี่ห้อนึงถ้าพูดยี่ห้อทุกคนก็จะรู้จักแต่มันเป็นยี่ห้อที่แพงที่สุดในท้องตลาดเหตุผลที่เลือกเพราะว่าเราต้องการในระดับที่ปลอดภัยสูงสุดซึ่งเราจะรู้ได้ไงว่ามันปลอดภัยสูงสุดความปลอดภัยเนี้ยจริงๆแล้วมันดูจาก เขาเรียกว่าในข้างกล่องหรือว่าในสรรพคุณที่เขาบอกไว้เนาะก็คือปลอดภัยจากโลหะหนักซึ่งสำคัญมากเลยค่ะโลหะหนักเนี่ยเนาะเพราะว่าถ้าเรากินเพราะคอลลาเจนมันต้องกินต่อเนื่องนะคะกินต่อเนื่องเพื่อให้ได้เห็นผลลัพธ์ถ้ามันมีโลหะหนักเราก็เท่ากับเรากินโลหะหนักเนาะแล้วมันก็ต้องปลอดภัยจาก เขาเรียกว่าโซเดียมด้วยเนาะเพราะคอลลาเจนบางยี่ห้อก็โซเดียมสูงซึ่ง เดี๋ยวเล่าประสบการณ์ตัวเองให้ฟังนะเมื่อก่อนเคยมีแบบ มีคนซื้อคอลลาเจนมาให้ทานเนี่ยเนาะแล้วพอเนทานไปทีเดียวนี้ก็รู้เลยว่าโอ้มันมีโซเดียมเยอะมากเวลาเราทานคอลลาเจนที่มีโซเดียมสูงเนี่ยตื่นเช้ามาหน้าเราก็จะบวมนะทุกคนเออเพราะว่าเขายังไม่ได้มีการสกัดในส่วนนั้นออกไปนะแต่ในปัจจุบันเนี้ยถ้าเราเลือกคอลลาเจนเราต้องเลือกที่หนึ่งไม่มีโซเดียมหรือโซเดียมน้อยที่สุดนะสองไม่มีสารโลหะหนักอันนี้สำคัญที่สุดอันที่สามต้องเป็นคอลลาเจนสามชนิดอยู่ในอยู่ในซองเดียวหรือว่าอยู่ในเวลาเราเทใส่ในหนึ่งซองเนี้ยมันจะต้องเป็นคอลลาเจนสามชนิดซึ่งคำว่าสามชนิดเนี่ยคอลลาเจนแต่ก่อนนั้นน่ะเขาก็จะมุ่งเน้นว่าอ่ะกินไปเพื่อทำให้ผิวสวยผิวยืดหยุ่นผม ผิวผมอะไรพวกนี้เนาะแต่ในปัจจุบันเนี้ยเขา ไม่ไม่เอาแต่ผิวแล้วค่ะเขาก็จะเอาบำรุงผิวด้วยบำรุงหลอดเลือดด้วยบำรุงกล้ามเนื้อด้วยส่วนไหนที่จำเป็นจะต้องขยับต้องต้องมีการยืดหยุ่นเนาะต้องหลอดเลือดอย่างเงี้ยกล้ามเนื้อหลอดเลือดทุกเส้นตั้งแต่สมองยันปลายมือปลายเท้าเนี่ยก็คือหลอดเลือดก็ต้องอาศัยคอลลาเจนนะคะอีกอันนึงก็คือกระดูกโดยเฉพาะกระดูกข้อต่อกระดูกเอ็นเส้นเอ็นกล้ามเนื้อพวกเนี้ย อาศัยคอลลาเจนทั้งหมดเลยซึ่งคอลลาเจนถ้าเป็นสูตรสามชนิดรวมกันเรากินแล้วเราก็จะได้ครบหมดนะคะไม่ได้แต่เฉพาะผิวอย่างเดียวเนาะแต่เราจะไปได้กล้ามเนื้อหัวใจกล้ามเนื้อหลอดผนังหลอดเลือดเพราะว่าในส่วนที่มันจะต้องใช้ใช้คอลลาเจนมันอะไรที่มันขยับเขยื้อนนะทุกคน เวลาที่คอลลาเจนมันลดลงยกตัวอย่างสมมุติว่าผนังหลอดเลือดเนาะเวลาผนังหลอดเลือดมันเริ่มจะเสื่อมนะคะมันก็จะไม่กระชับไม่ยืดหยุ่นนะคะอันนี้มันก็ต้องอาศัยคอลลาเจนนะคะกระดูกก็เช่นเดียวกันพอเราอายุเยอะข้อต่อน้ำในข้อกระดูกมันก็จะเริ่มที่จะทำงานไม่ไม่เหมือนเดิมเนาะเช่นเดียวกันผมก็เหมือนกันค่ะคอลลาเจนเนี่ยมีส่วนบำรุงเส้นผมด้วยเนาะทำให้ผมเราไม่งอกเร็วทำให้ผมเรางอกช้าอันนี้คือในส่วนของคอลลาเจนที่เขา ที่เขาช่วยทำให้เขาเรียกว่าเติมสารอาหารในระดับของเซลล์ซึ่งถ้าเราเป็นเป็นเด็กอยู่เนี้ยเด็กอ่ะเขาสามารถที่จะมีการดูดซึมมีการ เผาผลาญและนำไปใช้ได้แต่พอเราอายุมากขึ้นมากขึ้น สภาวะที่ร่างกายขาดคอลลาเจนนะทุกคน มันจะสะท้อนออกมาให้เห็นภาพชัดเจนมากเลยเนาะมันมีสัญญาณที่บอกว่าอาสัญญาณที่เห็นได้ชัดอย่างสมมุติว่าผู้หญิงช่องคลอดแห้งอย่างเงี้ยก็คือการขาดคอลลาเจนนะหรือว่าเวลาเราแต่งหน้านะถ้าถ้าสมมติว่าใครอายุห้าสิบอย่างเงี้ยเราจะสังเกตเลยว่าถ้าร่างกายผิวพรรณเราไม่ชุ่ม มันแต่งหน้าไม่ติดนะคะซึ่งในเนี่ยสังเกตตัวเองนะว่าเฮ้ยพอเราทานคอลลาเจนต่อเนื่องเนี่ยเวลาเราเขียนขอบตาเออมันจะแบบว่าชุ่มชื้นอ่ะอันนี้คือมันเกิดจากเวลาเราทานคอลลาเจนแล้วมันจะเห็นผลลัพธ์แบบนี้ค่ะแต่ถ้าเราขาดคอลลาเจนผมเราก็จะหลุดง่ายร่วงง่ายนะผิวเราก็จะแห้งง่ายผิวเราก็เป็นจุดคล้ำได้ง่ายเนาะ รวมถึงส่วนอื่นๆนะทุกคนเพราะว่าทุกส่วนมันใช้คอลลาเจนหมดอะเนาะอ่ะทีนี้ทีนี้เรารู้แล้วว่าเออคอลลาเจนเนี่ยมันมันมีบทบาทสำคัญเวลาที่เราแล้วเวลาถามว่าเวลาเราจะกิน เออการการที่จะกินเราจะกินไปเพื่ออะไรเนาะอย่างที่บอกจริงๆแล้วเราถ้าเราต้องการที่จะดูแลผิวพรรณดูแลทุกส่วนเราไม่ต้องกินคอลลาเจนก็ได้ทุกคนเราสามารถทานโปรตีนได้ถ้าวันนี้ใครทานโปรตีนอยู่ใครทานเอ่ออาหารที่มันเพียงพอเนาะมันก็สามารถที่จะบำรุงดูแลร่างกายได้เนาะแต่วันนี้สำหรับคนที่ทานคอลลาเจนในในมุมของเนนะคะก็คือคนที่ต้องการความสะดวกสบายส่วนหนึ่งเนาะสะดวกสบายง่ายดีพอพอฉีกใส่ซองแล้วก็เทอันนี้มันคือความสะดวก แล้วอีกอย่างหนึ่งคอลลาเจนเนี่ยที่มันแตกต่างจากโปรตีนนะทุกคนคือมันไม่ต้องกินเยอะแล้วมันกินจำนวนน้อยแต่ว่ามันได้มันได้ประสิทธิภาพเยอะเนาะยกตัวอย่างเช่นคอลลาเจนที่เป็นเอ่อคอลลาเจนในส่วนของการบำรุงกระดูกอะค่ะเขาเรียกว่าเทคโนโลยีของเอ่อการทำ ยู ซี ทู เนาะคือบำรุงกระดูกกินน้อยแต่มันก็สามารถไปช่วยในส่วนของการบำรุงกระดูกแต่ทีเนี้ยเวลาที่เราทานโปรตีนอะมันจะไม่ได้เหมือนแบบการทานคอลลาเจนนะคะอีกอันนึงก็คือคอลลาเจนมันยังช่วยทำให้การดูดซึมเข้าไปสู่เซลล์เนี่ยมันเร็วเนาะมันเร็วแล้วมันก็จะเห็นผลเร็วซึ่งการเห็นผลเร็วเนี่ยนะคะจากอันนี้อันนี้ถ้าสมมุติว่าใครทานคอลลาเจนอยู่นะให้สังเกตเนาะคอลลาเจนที่ดีเนี่ยหนึ่งต้องปลอดภัยอย่างที่บอกปลอดภัยอ่า ไร้โลหะหนักเนาะจริงๆแล้วเขามีเขาจะมีเขาเรียกว่าการตรวจสอบนะคะทุกคน แต่สมมุติว่าเราไปกินคอลลาเจนยี่ห้อใดก็ตามทีเขาจะเคลมมาว่ามันเป็นแบบนู้นแบบเนี้ย อันนั้นเราก็อย่าเพิ่งเชื่อนะในในตัวของเนเนี่ยเวลาเนเลือกทานคอลลาเจนทุกคนได้ทานคอลลาเจนมาหลายยี่ห้อมากเลยค่ะ แต่ก็แต่ก็ไม่เคยเชื่อว่ายี่ห้อไหนมันจะดีอะไรเงี้ยเนาะ จนกระทั่งต้องมาลองก่อนอะลองแล้วลองอีกซึ่งก่อนหน้านั้นเนไม่ได้ทานคอลลาเจนยี่ห้อนี้ทานอีกยี่ห้อนึงซึ่งที่บอกว่ามันเป็นยี่ห้อที่แพงเนาะราคามันสูงมากเลยค่ะแต่พอราคามันสูงมันก็เลยทำให้เราไม่สามารถทานได้แบบต่อเนื่องทุกๆวันเนาะเพราะซองนึงมันก็ราคาแบบหนึ่งร้อยบวกเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าเออมันราคาสูงไปแต่พอเรามาสรรหาคอลลาเจนในท้องตลาดมันก็จะมียี่ห้อเนี้ยทุกคนซึ่งยี่ห้อเนี้ยข้อดีของยี่ห้อนี้ก็คือว่าปกติคอลลาเจนมันจะเป็นคอลลาเจนบริสุทธิ์ที่แบบไม่ได้ใส่ในส่วนของวิตามินหรือว่าสารอาหารใดๆเนาะซึ่งถ้าใครที่สามารถกินคอลลาเจนแบบจืดแบบนั้นก็ก็กินได้นะแต่ตอนหลังมาเนี่ย ในสูตรใหม่นะเขาจะมีเทคโนโลยีหรือว่ามีนวัตกรรมอะค่ะช่วยทำให้คอลลาเจนเนี่ยดูดซึมได้ง่ายด้วยการใส่ ใส่วิตามินใส่สารต้านอนุมูลอิสระใส่เทคโนโลยีลงไปซึ่งในแก้วนี้นะทุกคนจริงๆแล้วมันมีหลากหลายวิตามินเนาะไอสีไอสีเนี้ยสีที่เป็นสีออกโอรสเนี่ยมันคือสารสกัดจากส้มสีเลือดอะค่ะซึ่งส้มสีเลือดเนี่ยมันมีสารต้านอนุมาอนุมูลอิสระสูงเนาะแล้วก็มีสารสกัดจากเปลือกสนเวลากินเนจะบอกวิธีการเลือกคอลลาเจนที่ดีนะกินแล้วต้องไม่เหม็นคาวนะทุกคนอันที่สองกินแล้วต้อง อร่อยในระดับที่กินแล้วมีความสุขสบายใจอะค่ะเพราะถ้าเป็นคอลลาเจนอย่างจืดเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ถึงกับอร่อยมากแต่ก็พอกินได้ แต่ถามว่ามันกินต่อเนื่องมันก็เบื่อนะเพราะคอลลาเจนแบบจืดบางทีมันก็จะมีกลิ่นอยู่บ้างแต่ถ้าเป็นคอลลาเจนแบบที่มันเขาทำมาสำเร็จรูปแบบเนี้ยคำว่าสำเร็จรูปก็คือไม่ได้มีแต่คอลลาเจนแต่ว่ายังมีวิตามงวิตามินใส่เข้าไปให้เราด้วยแล้วมีรสชาติที่เรากินง่ายอะค่ะพอเรากินง่ายปุ๊บมันก็สามารถกินได้ ในทุกวันเนาะเพราะเป้าหมายของการกินคอลลาเจนเนี่ยกินเพื่อทำให้ผิวที่มันเหี่ยวกระดูกที่มัน ไม่ยืดหยุ่นเนาะหรือว่ากล้ามเนื้อหลอดเลือดหรือว่าผมของเราเนี่ยที่มันเปราะที่มันหลุดเล็บที่มันหลุดง่ายเรากินเพื่อทำให้มันเกิดการยืดหยุ่นและอย่างที่บอกผู้หญิงเนาะเวลามีอายุที่มากขึ้นเราก็จะมีความเสื่อมลงอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเราสามารถสมมติว่าเรากินคอลลาเจนเพื่อที่จะสรรพคุณติ้งต่างเหมือนเราอยากแทนที่เราจะไปกินยาเนาะเราก็มากินคอลลาเจนแต่มันต้องกินให้ได้ต่อเนื่องทีนี้กินให้ได้ต่อเนื่องมันก็ต้องกินแล้วรู้สึกว่าอร่อยแบบนี้นะคะซึ่งในเอาคอลลาเจนตัวนี้มากินกับตัวเองเพราะอะไรเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ก่อนหน้านั้นเนี่ยเนเป็นคนที่ขาดโปรตีนนะแล้วตอนนั้นเนยัง ยังไม่ลงตัวกับโปรตีนนะคะเพราะเนเป็นคนที่แพ้อาหารเยอะแพ้โปรตีนทางฝั่งถั่วโปรตีนทางเนื้อสัตว์ก็กินแบบมันกินแล้วมันก็จะไม่สบายท้องนะรู้สึกไม่ไม่ดีกับร่างกายรู้สึกท้องอืดตลอดเวลาเวลากินพวกไข่พวกหมูพวกปลาอะไรพวกเนี้ยก็จะกินโปรตีนพวกนี้ไม่ได้ครั้นจะไปกินโปรตีนชงถั่วกินแล้วก็แบบ มันมีอาการแบบเรากินเยอะไม่ได้เราจะท้องอืดเมื่อก่อนนี้จะเป็นโรคแพ้อาหารเยอะแต่ปัจจุบันนี้เนี้ไม่มีอาการแพ้อาหารแบบนั้นแล้วนะทุกคนร่างกายก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆแต่จะเล่าให้ฟังว่าสาเหตุที่มากินคอลลาเจนเพราะว่าพอแพ้แล้วร่างกายเราผอมเราก็อยากที่จะ ทานโปรตีนให้พอเนาะทีนี้เราทานโปรตีนไม่พอเราก็คิดว่าเอ๊ะเราก็ไปหาคอลลาเจนเพราะคอลลาเจนเนี่ยมันเป็นโมเลกุลเล็กร่างกายกินปุ๊บก็ดูดซึมได้เลยเนก็เลยหาคอลลาเจนมาทานค่ะอันนี้มันก็เลยที่มาของการกินคอลลาเจนของเนแล้วเนก็ ซุ่มนะทุกคนซุ่มกินคอลลาเจนกินมาอย่างต่อเนื่องแล้วพอเรากินแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยมันดีกับร่างกายคำว่ามันดีเนี่ยคือว่าเราไม่มีอาการที่จะมามีอาการที่แบบมึนหัวปวดหัวหรือว่าบวมเพราะปกติเวลาคอลลาเจนบางชนิดเนี่ยแต่แต่ปกติเนี่ยจะเป็นคนไม่ไม่ทานคอลลาเจนเกรดที่มันไม่ไม่บริสุทธิ์อยู่แล้วเนาะแต่เคยฟังเขาเล่ากันว่าพอกินคอลลาเจนไปแล้วปวดท้องกินคอลลาเจนแล้วเป็นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยอันนั้นอันนั้นก็ไม่รู้เขานะทุกคนแต่ถ้าเราเลือกคอลลาเจนเกรดดีเนี่ยเราจะไม่มีปัญหาในการกินเนาะแล้วข้อสำคัญมันกินง่ายพอมันกินง่ายปุ๊บพอเนะพอเนะทดลองกินนะแล้วเรารู้สึก ถึงร่างกายที่มันแข็งแรงขึ้นเพราะว่าเราก็ได้คอลลาเจนมันคืออนุพันธ์ของโปรตีนเนาะ ซึ่งพอเนทานโปรตีนถึงเนี่ยมันก็เลยทำให้ร่างกายเรารู้สึกว่าแข็งแรงขึ้นนะคะรู้สึกมีเรี่ยวมีแรงขึ้นจากเมื่อก่อนที่เนจะเป็นคนที่เลือดจางแล้วก็ขาดโปรตีนพอทานคอลลาเจนแล้วโอเคมันมัน work มากก็เลยเอาคอลลาเจนเนี่ยแหละมากินทุกวันแล้วก็เลยเอามาให้ลูกชายกินด้วยเพราะว่าอย่างลูกชายเนี้ยเขาจะแบบมีสิวเยอะเนาะก็ลองให้เขาทานปรากฏว่าพอเขาทานไปเขาก็ติดใจเพราะว่ามันทานง่ายนะคะเนให้แม่เนทานแม่เนก็ติดใจเพราะว่ามันทานง่ายทีนี้เรามาดูว่าแล้วเราจะทานคอลลาเจนวันละเท่าไหร่ดีซึ่งการทานคอลลาเจนให้ได้ผลเนี่ยต้องทานทุกวันนะทุกคนเป็นเวลาอย่างน้อยๆเนี่ยหกเดือนแต่เราต้องทราบก่อนว่าคอลลาเจนถ้าเราไม่ทานมันก็ไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นมากถึงขนาดไม่ทานไม่ได้ถ้าถ้าเราเป็นคนที่กินอาหารปกติแล้วกินครบกินพออยู่แล้วเนาะเราไม่ได้ขาดสารอาหารแบบนี้เราไม่จำเป็นต้องมากินคอลลาเจนก็ได้แต่ถ้าเราต้องการจะกินคอลลาเจนอย่างอย่างตัวนี้เนี่ยมากินคอลลาเจนเพราะว่าเนเป็นคนที่กินกินหมูกินปลากินอะไรพวกนั้นน่ะเนกินไม่ได้คือมันกินแล้วมันรู้สึกท้องไส้ไม่ดีอย่างเงี้ยเนาะ กับกินถั่วตอนนั้นกินถั่วแล้วก็จะเป็นคนแพ้โปรตีนถั่วก็จะกินแต่ผักพอเรากินแต่ผักผักผักมันก็เหมือนมันเหี่ยวอะเนาะเนก็เลยหันมาทานคอลลาเจนนะคะและวิธีการทานคอลลาเจนให้ถูกต้องก็คือเราต้องเฉลี่ยค่ะทุกคน สวัสดีจ้าน้องยิมน้องยิมก็ทานใช่ไหมคอลลาเจนน้องยิมเขาก็เอาไปทานนะทุกคนน้องยิมลูกสาวคุณอา วิธีการทานคอลลาเจนเราต้องดูว่าในวันนั้นน่ะเราทานโปรตีนพอหรือเปล่าสมมุติว่าเราทานโปรตีนน้อยที่ทุกคนเห็นเนี่ยทานคอลลาเจนบางวันเนี่ยสี่ซองบางวันหกซอง เพราะว่าเน็ตบางบางวันเน็ตแทบไม่ได้ทานโปรตีนอย่างอื่นเลยเนาะ ตอนแรกๆเนี่ยบางทีเน็ตทานหกซองแปดซองเลยนะพอเน็ตก็กินแต่น้ำผักกินแต่ผักกินแต่พืชเนาะเออแล้วช่วงหลังมาเน็ตก็เลย up up ด้วยการทานคอลลาเจนแต่ถ้าวันนี้ทุกคนน่ะเป็นคนที่ทาน ทานอย่างอื่นอยู่แล้วหมายถึงว่าทานโปรตีนถึงอยู่แล้วแล้วต้องการจะเสิร์ฟคอลลาเจนเพื่อทำให้ หน้าเรากระจ่างใสเพื่อทำให้ผิวพรรณเราดีเพื่อทำให้หลอดเลือดเรายืดหยุ่นหรือเพื่อทำให้ลดสิวลดฝ้าลดกระเพื่อทำให้ผิวแข็งแรงเวลาโดนแดดทุกคนก็สามารถที่จะเสิร์ฟแค่วันละสองซองได้เลยนะคะวันละสองซองก็พอแล้วนะเออกินแบบเนี้ยสองซองต่อเนื่องเป็นเวลาหกเดือนแล้วทุกคนก็จะเห็นผลลัพธ์ซึ่งเนเชื่อว่าใครที่ทานเนี่ยจะเห็นผลลัพธ์นะคะอย่างตอนช่วงหลังมาเนี่ยเนไม่ค่อยได้โปรโมทคอลลาเจนเพราะว่าพอเนกินถึงแล้วบางครั้งเนก็จะหยุดพักกินแต่ว่าเนยังตอนตอนหลังมาเนี่ยเนก็จะกินโปรตีนที่ตอนนี้ปัจจุบันเนี้ยเนจะมีโปรตีนที่เป็นเหมือนสารอาหารทดแทนที่มันมีทั้งอะมิโนโปรตีนมีพรีไบโอติกโปรไบโอติกมีกรดอะมิโนครบอยู่ในนั้นน่ะ อันนั้นน่ะพอเนกินโปรตีนได้แล้วพอหลังจากที่ร่างกายมันโอเคเนก็กินโปรตีนได้ได้หลากหลายมากขึ้นเนาะ ทีเนี้ยบางวันเนก็ไม่ได้กินคอลลาเจนวันละแปดซองหกซองแล้วนะทุกคนแต่เนก็จะพยายามถ้าไม่ลืมก็จะยืนพื้นอยู่ที่สองซองซึ่งการกินสองซองสองซองต่อเนื่องเนี่ยนะคะมันก็จะเห็นผลลัพธ์กับร่างกายของเราเนาะสำหรับใครที่ต้องการอยากจะเอาไปช่วยทำให้ผิวเราสดใสลดสิวลดฝ้า เด็กวัยรุ่นก็ทานได้นะคะ อ่าน้องยิมบอกนูโปรตีนร้านพี่เนก็หอมใช่อร่อยมากเลยค่ะ อ่าอันนี้นะคะแล้วเวลาเราทานเดี๋ยวเดี๋ยวขอทานก่อน <laughs> พูดเยอะ จริงๆตั้งใจจะกลับมาทำคอลลา ไลท์คอลลาเจนแล้วจะดื่มด้วย อันนี้รสชาติอันนี้จะเป็นแบบออกรสลิ้นจี่ค่ะหอมทานแล้วเราก็รู้สึกมีความสุขเนาะ แล้ว มันทานง่ายนะทุกคนทานได้ ผู้ใหญ่ก็ทานได้ คือที่เนเอามาให้ลูกเนทานเนี่ย ดีกว่าเขาไปกินน้ำอัดลมนะแต่ตอนนี้ฟ้องเขาไม่กินน้ำอัดลมละดีกว่าเราไปกินอย่างอื่นเพราะอันนี้มันคือการสกัดอนุพันธ์โปรตีนย่อยให้เป็นหน่วยเหลือเล็กๆๆๆที่สุดเนาะ ทีนี้วิธีการกินสำหรับคนที่รู้สึกกังวลใจนะคะ ถ้ากังวลใจเนี่ยให้ทานวันละสองซองต่อเนื่องหกเดือนนะทุกคนแล้วก็เว้นหรือจะทานสองซองต่อเนื่องสามเดือนแล้วก็เว้นแต่จริงๆแล้วการทานให้ได้ผลเนี่ยสักสามเดือนมันจะเห็นผลเนาะแต่อย่างตัวนี้เนี่ยเป็นคนที่ทานแล้วค่อนข้างเห็นเห็นผลเร็วเพราะอะไรทุกคน เพราะว่าเนไม่ได้กินอาหารเปอะปะเนาะคือร่างกายเนี่ยแทบจะไม่ได้ว่ากินของแป้งเทียมอะไรเงี้ยเนี่ยไม่กินอยู่แล้วจะกินแต่อาหารที่เราทำเองปรุงเองเซลล์เราก็จะดูดซึมสารอาหารได้ง่ายแล้วข้อสำคัญก็คือเนก็กินพวกเบต้ากลูแคนฮอทอนพวกเนี้ย เบต้ากลูแคนฮอทอน เอ็น อาร์ เอฟ ทู เอ็น อาร์ เอฟ วัน นะทุกคนอันนั้นน่ะเขาคือสารสกัดหรือว่า อ่า เนิร์ฟ ทู เนิร์ฟ วัน เนี่ยเขาเป็นเทคโนโลยีเนาะที่เขาช่วย activate เซลล์ของเนให้เป็น activate ยีนเพื่อควบคุมให้เซลล์เนี่ยเปิดกลไกของการดีท็อกพิษล้างพิษพอเซลล์เราสะอาดเรากินพวกนี้เข้าไปมันก็ดูดซึมดีเนาะ เบต้ากลูแคนก็เหมือนกันตัวฮอทอนก็เหมือนกัน กลุ่มของคอลลาเจนนะทุกคนเขาอยู่ในกลุ่มของเอาจริงอ่ะเขาก็อยู่ในกลุ่มของการการการเติมเข้ามาเนาะเป็นส่วนของสารอาหารเติมเข้ามาแต่ว่าถ้าเป็นกลุ่มของเอ่อ เอ็น อาร์ เอฟ วัน เอ็น อาร์ เอฟ ทู อันนั้นเขาเป็นกลุ่ม Activate ซึ่งเวลาเราจะกินสารสกัดหรือกินสารอาหารเราต้องแยกให้ออกนะทุกคนว่าวันนี้เรากินอะไรไปเพื่ออะไรเนาะอย่างการ Activate เนี่ยมันไม่ได้กินเพื่อเป็นสารอาหารเรา Activate เพื่อให้ร่างกายของเราเนี่ยมีการเปิดสวิตช์การทำงานของยีนแก้ไข ดี เอ็น เอ ของเราเนาะพอแก้ไขแล้วเราก็ต้องไปหาสารอาหารที่ดีมากินนะทุกคนอย่างเบต้ากลูแคนเนี่ยเขาก็จัดอยู่ในสารอาหารแต่มันไม่ใช่สารอาหารแบบจะเป็นอาหารที่แบบมากินได้อะค่ะ แต่ตัวคอลลาเจนเนี่ยแม้ว่าเขาจะขยับมาต่างจากสารอาหารมาเป็นมาเป็นอาหารคำว่าอาหารเนี่ยมันมันเทียบจากจำนวนแคลอรี่ทุกคนถ้าสมมุติว่าบางคนลดน้ำหนักอย่างเงี้ยเขาก็จะมากินคอลลาเจนแทนที่เขาจะไปกินอย่างอื่นเนาะเพราะมันก็จะมีจำนวนแคลอรี่อยู่นะคะ มันก็จึงเรียกว่าเป็นอาหารแต่ถ้าจะเป็นการกินให้เพียงพอมันมันจะมีวิธีการกินให้เพียงพอกับร่างกายยิ่งสำหรับคนที่ต้องการจะเพิ่มน้ำหนักนะทุกคนคนที่ต้องการลดน้ำหนักอ่ะอย่างบางทีสมมุติว่าเราจะลดน้ำหนักเนาะ ก็คือการไม่ได้กินอะไรแล้วก็มากินโปรตีนหรือกินคอลลาเจนแทนแบบเนี้ยสำหรับคนที่น้ำหนักเยอะๆมันก็ช่วยทำให้ผิวพรรณไม่เหี่ยวกล้ามเนื้อไม่อ่อนล้าอ่อนแรงอะไรแบบนี้นะคะเราก็สามารถมากินแบบนี้ได้แต่ว่าคนที่ต้องการจะเพิ่มน้ำหนักบางทีถ้าเราจะมากินแบบนี้อย่างเดียวมันก็อาจจะสิ้นเปลืองนะเพราะมันต้องกินเยอะๆเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็ไปเลือกโปรตีนซึ่งเนเนี่ยทำคอร์สเกี่ยวกับเพิ่มน้ำหนักได้หายโรคด้วยไว้นะคะทุกคนซึ่งเนจะบอกเอ่อถึง วิธีการที่เราจะเพิ่มน้ำหนักอย่างถูกต้องเนาะวิธีการคำนวณน้ำหนักมาตรฐานของเราแล้วก็พูดถึงเรื่องสารอาหารที่เราควรจะกินและส่วนที่เรา ไม่ควรจะกินอะไรแบบนี้ก็จะพูดเอาไว้ในคอร์สสำหรับใครที่สนใจก็สามารถสมัครเข้ามาในคอร์สได้ซึ่งในคอร์สเนี่ยเนก็จะมีของสมนาคุณให้ จากราคา ที่ทุกคนสมัครเรียนมาเนาะเนก็จะมีของสมนาคุณให้ถึง สามพัน บาทนะคะ ใครสนใจก็ทักมานะสรุปนะคะวันนี้ถ้าใครอยากจะได้คอลลาเจนในแบบที่กินง่ายกินแล้วรู้สึกว่า รสชาติก็ดีกลิ่นก็ดีไม่แสบคอนะ ซึ่ง ถ้าใครถ้าใครเป็นสายคอลลาเจนนะเราทุกคนเนี่ยเนเชื่อว่าถ้าใครเป็นสายคอลลาเจนเนี่ยจะเคยกินคอลลาเจนแล้วก็จะรู้ว่าโอ้บางทีบางยี่ห้อเนี่ยมันแสบคอมากเนาะแต่ยี่ห้อเนี้ยไม่แสบคอมันเป็นอะไรที่นุ่มนวลมากเลยแล้วกลิ่นมันก็จะแบบเป็นกลิ่นแบบไฮโซอ่ะทุกคนแล้วกินง่ายเนาะแล้วข้อสำคัญก็คือเวลากินเข้าไปแล้วมันเห็นผลลัพธ์ไหมคะสิ่งสำคัญนอกจากมันปลอดภัยแล้วเนี่ยมันต้องเห็นผลลัพธ์ด้วยซึ่งอย่างตัวนี้เนี่ยเห็นผลลัพธ์ชัดเจนคือแข็งแรงขึ้นแล้วรู้สึกว่าเออตัวเองมีมีแรงมีเรี่ยวมีแรงไม่หมดแรงไม่เหนื่อยไม่เพลียเหมือนแต่ก่อนละ แล้ว ข้อสำคัญอีกประการหนึ่งก็คือมันทำให้ผิวเราเนี่ยแต่งหน้าได้ง่ายด้วยเนาะแล้วก็ผิวไม่แห้งด้วยโดยเฉพาะผู้หญิงเนาะถ้าเกิดเวลาเราอายุเยอะบางทีมันก็จะผิวพรรณแห้งส่วนส่วนลูกชายนี้เนี่ยเขาทานคอลลาเจนไปที่เขาเป็นสิวๆเป็นดำๆเป็นหลังเป็นดำๆอย่างเงี้ย หลังเขาก็ดีขึ้นเพราะว่าในในส่วนประกอบของคอลลาเจนเนี่ยนอกจากจะเป็นคอลลาเจนสามชนิดแล้วเนี่ยเขาใส่วิตามินเข้าไปเยอะแยะมากเลยนะคะซึ่งวิตามินมันเป็นสารสกัดจากธรรมชาติเนาะ ใส่ไปแล้วก็ใส่นวัตกรรมคำว่านวัตกรรมคือการ ผสมผสานกันนะทุกคนเพื่อให้มันต้านอนุมูลอิสระและเพื่อให้มันดึงสารอาหารเอาไปใช้ได้รวดเร็วขึ้นมันก็เลยทำให้เราทานเข้าไปแล้วเห็นผลลัพธ์ดีขึ้น สำหรับใครนะถ้าสนใจคอลลาเจนก็สอบถามทักเข้ามาในกล่องข้อความได้นะคะน้องยิมบอกคอลลาเจนบางอันจืดๆคาวๆใช่ค่ะแต่อันนี้ไม่มีกลิ่นคาวเลยเหมือนกับว่าเราไปกินน้ำผลไม้อะทุกคนเออแต่มันไม่ได้เป็นน้ำผลไม้เพราะมันไม่กระตุ้นน้ำตาลนะคะคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยทานได้ นะคะทุกคน ส่วนใครที่ เป็นโรคอื่นๆนะจริงๆแล้วเนี่ยจะบอกให้มันมีข้อถกเถียงกันเยอะมากเลยเกี่ยวกับคอลลาเจนเนาะทุกคนมักจะ ถ้าคนที่เข้าใจจริงๆอะค่ะก็จะรู้ว่าจริงๆแล้วคอลลาเจนเนี่ยไม่ใช่ตัวปัญหาสำหรับร่างกายนะ แต่คนที่กินคอลลาเจนแล้วมีปัญหาถ้าคอลลาเจนนั้นเป็นคอลลาเจนที่ดีและบริสุทธิ์อะบางทีมันไม่ได้มาจากคอลลาเจนนะคะแต่เราต้องดูว่าไอ้ต้นตอปัญหาของเราอะมันถูกทำให้หายไปหรือยังเหมือนคนที่เขาเป็นโรคไตอย่างเงี้ยทุกคนหรือคนที่เป็นโรคมะเร็งอย่างเงี้ยนะบางทีเขาก็จะกลัวคอลลาเจนกลัวเกลือดำหรือกลัวโปรตีนบางอย่างอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วถ้าเราอะโฟกัสถูกนะ คำว่าโฟกัสถูกก็คือเราแก้ที่ต้นเหตุของมันนะเนาะอย่างคนเป็นไตเนี่ย มันเกิดจากร่างกายบกพร่องเพราะกินยากินสารเคมีอย่างเงี้ย ถ้าถ้าเรา balance ด้วยการลดสารเคมีเนาะแล้วก็กินสารอาหารให้พอซึ่งสารอาหารเนี่ยสำหรับคนเป็นไตเนี่ยบางคนก็ไม่รู้ว่าจะกินอะไรนะ จริงๆสามารถจะกินโปรตีนที่มันย่อยง่ายได้นะคะโปรตีนมันจะมีโปรตีนที่ไม่ได้มีเขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อมันเป็นโปรตีนที่ช่วยบำรุงฟื้นฟูระดับเซลล์อะค่ะอย่างจริงๆแล้วคนเป็นไตเนี่ยสามารถทานคอลลาเจนได้นะแต่ทีเนี้ยความกังวลใจเนาะก็เลยทำให้เขาไม่กล้าทานแต่สิ่งที่ควรจะกังวลใจเนี่ยจะบอกทุกคนแบบนี้นะ เวลาเราเป็นอะไรก็ตามที เราต้องเราต้องเขาเรียกว่า เอ่อค้นหาสาเหตุให้มันเจอค่ะว่าเราเป็นปัญหามาเพราะอะไรเนาะเหมือนเหมือนยกตัวอย่างเรื่องโรคไตเงี้ยโรคไตอ่ะบางคนก็กินเกลือดำแล้วเดี๋ยวก็จะเป็นไตกินเกลือแล้วก็จะเป็นไต กินกินคอลลาเจนแล้วก็จะเป็นไตกินโปรตีนแล้วก็จะเป็นไตแต่จริงๆแล้วโรคไตเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากการที่เรากินพวกนี้นะแต่โรคไตมันเกิดจากการที่เราใช้ยาเคมีรักษาเนาะแล้วเราเนี่ยไม่ได้หยุดสิ่งที่มันเป็นปัญหากับไตซึ่งสิ่งที่เป็นปัญหากับไตก็คือสิ่งที่เรากินเข้าไปแล้วมันทำให้เกิดการอักเสบในร่างกายค่ะ เราต้องไปหยุดการอักเสบเนาะ เรากินแป้งแปรรูปกินน้ำตาลแปรรูปเราก็ต้องงดกินนะคะแล้วเราก็ต้องกินของธรรมชาติ ส่วนเวลาที่เราจะอยากจะมาได้โปรตีนโปรตีนนั้นก็ต้องเป็นโปรตีนที่ที่ที่บริสุทธิ์แล้วร่างกายดูดซึมเอาไปใช้ได้ ซึ่งถ้าหากทุกคนไม่ชัวร์เนี่ยจะมีวิธีแนะนำแบบนี้นะ ต้องลองค่อยๆกินนะนะค่อยๆกินสมมุติว่าวันนี้ลองกินก่อน แล้วก็ลองค่อยๆเช็คดูนะคะแล้วเราก็จะรู้แต่ถ้าเรายังไม่หยุดเหตุที่มันทำให้เกิดปัญหากับร่างกายนะเราก็จะสับสนว่าแล้วบางคนก็จะโทษว่ามันมาจากสิ่งนู้นสิ่งนี้เนาะแต่เราไม่ได้เขาเรียกว่า ไม่ได้แยกแยะให้ถูกอะค่ะว่าเอ้ยอาหารอะไรกันแน่ที่มันเป็นตัวก่อการโรคนะคะทุกคนโอเคนะวันนี้มาสั้นๆกะจะมาชงคอลลาเจนใครสนใจคอลลาเจนก็สามารถสอบถามแล้วก็ทักกันมาได้นะคะ ไปก่อน